สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมชั้นสีชมพู สูตรเต็มถาด 10 คูณ 10 คูณ 3 เป๊ะ ไม่เหลือแป้งทิ้งแม้แต่หยดเดียวนะคะทำออกมาแล้วเงาสวย แป้งเหนียวนุ่มหนึบหนับ หอมหวานมันกำลังดี อร่อยสุดๆเลยละค่ะทำกินทำขายได้เลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำมันขี้โล้ไว้ทาขนมชั้นของเรากันนะคะ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่กะทิลงไปค่ะ หมั่นคน เป็นระยะระยะนะคะ เราจะต้มต่อเคี่ยวต่อจน กะทิกลายเป็นน้ำมันค่ะ พอเราเจียวจนกะทิกลายเป็นน้ำมันขี้โล้แล้ว กากกะทิเริ่มเป็นสีเหลืองน้ำตาลอ่อนแบบนี้แล้วก็ ปิดเตานะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ พักไว้ให้เย็น แล้วเราค่อยไปกรองเอาแต่ส่วนของน้ำมันนะคะ ส่วนกากเราก็ทานได้อร่อยเลยค่ะ เตรียมชามผสมใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ สูตรนี้แพรวจะไม่ใส่แป้งเท้านะคะ เพราะว่า FC บอกว่าถ้าเกิดไม่มีแป้งเท้าทำได้ไหม แพรวเลยจัดให้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย ความหวานปรับลดได้ตามชอบค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนค่ะ ใครจะนำเกลือน้ำตาลไปละลายกับกะทิก่อนก็ได้ หรือจะใส่ผสมกันไปแบบนี้เลยก็ได้ ง่ายดีเหมือนกันค่ะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่กะทิลงไปค่ะ ทยอยใส่ทยอยนวดจะทำให้แป้งละลายเข้ากันได้ง่ายมากกว่านะคะ นวดขยำทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ วันนี้แพรวใช้เป็นกะทิอบควันเทียนนะคะ จะมีกลิ่นหอมอร่อยมากเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ ใครชอบกะทิคั้นสด ให้ใช้ส่วนหัวผสมหางนิดหน่อยก็ได้ ใครใช้กะทิกล่องธรรมดาก็ใช้ได้เลยนะคะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเรานวดจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ให้เรานำไปกรองสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลายค่ะ นำแป้งที่เรานวดไว้มาเทกรองใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ พอเรากรองแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำแป้งไปแบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกันค่ะ เพื่อที่เราจะผสมสีให้สวยงามตามต้องการได้เลยนะคะ พอเราเทแบ่งแป้งเป็น2ส่วนเท่าๆกันแล้ว จะได้ประมาณเหยือกละ 1,200 มิลนะคะ ใครจะผสมสีฟ้าสีชมพูหรือสีอื่นๆตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้แพรจะผสมสีชมพูบานเย็นไปนะคะ สีก็ปรับแต่งตามชอบได้เลยค่ะ สีใส่ไปก่อน คนผสมให้เข้ากันดี ถ้าเกิดยังไม่เข้ม ยังไม่สวยตามต้องการ ก็ให้ค่อยๆทยอยหยดใส่ไปทีละน้อยนะคะ ถ้าเกิดใส่ทีเดียวเยอะเลย เดี๋ยวสีจะเข้มเกินไม่สวยค่ะ ส่วนใครชอบสีเข้มสีอ่อนมากน้อย ก็ปรับแต่งไปตามชอบได้เลยค่ะ พอเราผสมได้สีชมพูสวยงามตามต้องการแล้วก็ใช้ได้นะคะ ส่วนสีขาวไม่ต้องเติมอะไรค่ะ นำไปตักหยอดนึ่งได้เลยค่ะ ระหว่างที่เราผสมแป้ง ให้เราตั้งหม้อซึ้งนึ่งพิมพ์ที่จะใช้นึ่งให้ร้อนไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ พอเราผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งหม้อซึ้งนึ่งพิมพ์ร้อนได้ที่ดีแล้วนะคะ ให้เราตักแป้งแบ่งมาค่ะ คนก่อน เทหยอดใส่ลงไป ในพิมพ์นะคะ เทแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาซึ้งนึ่งต่ออีก 5 นาทีให้แป้งชั้นสีขาวชั้นแรกของเราสุกได้ที่ดีเลยนะคะด้วยไฟกลางค่ะ พอเรานึ่งชั้นแรกสีขาวครบเวลา 5 นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ขนมก็สุกใสได้ที่ดีแล้ว ให้เรานำแป้งสีชมพูตวงมาเท่าๆกันกับสีขาวนะคะ คนแป้งก่อนเทหยอดใส่ลงไปค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีก 5 นาที ให้ชั้นที่2สีชมพูสุกได้ที่ดีเลยค่ะ พอเรานึ่งขนมชั้นที่2ชั้นสีชมพูครบเวลา 5 นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ขนมของเราก็สุกสีสวยสุดๆเลยนะคะ ให้เราตักตวงแป้งส่วนสีขาวมาค่ะ คนแป้งก่อนตักหยอดทุกครั้งนะคะ แล้วก็เทแป้งใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ให้เราตักแป้งหยอดสลับสีกันไปมาแบบนี้ จนหมดแป้ง เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูชั้นสุดท้ายว่าจะสวยงามมากแค่ไหนค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีก 5 นาทีให้แป้งสุกดีเลยค่ะ ชั้นสุดท้ายเราจะหยอดเป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าชั้นแรกเราหยอดสีขาว ชั้นสุดท้ายของเราจะเป็นสีชมพูค่ะ คนแป้งก่อนตักหยอดทุกครั้งค่ะ เทแป้งหยอดใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ สูตรนี้แป้งจะ สวยดีพอดีเป๊ะเลยค่ะ ไม่เหลือทิ้งนะคะ พอเราหยอดแป้งสีชมพูชั้นสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราปิดฝาซึ้งนึ่งต่ออีก 10-15 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดี แล้วแต่ขนาดของถาดและความหนาของขนมชั้นของแต่ละคนที่หยอดนะคะ แต่อย่านึ่งจนนานเกินไปนะคะ ถ้าเกิดเรานึ่งด้วยไฟแรงแล้วก็นึ่งนานเกินไปแป้งจะเหนียว จะไม่สวยแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ พอเรานึ่งขนมชั้นของเราชั้นสุดท้ายครบเวลา 15 นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ขนมของเราก็สุกใสได้ที่ดีแล้วนะคะ จะมีกลิ่นหอมออกมาเลยค่ะ ให้เราปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดดูเนื้อขนมของเรากันนะคะ สีสวยสุดๆเลยละค่ะ พอขนมชั้นของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ ให้ใช้น้ำมันขี้โล ที่เราทำไว้ มาทาลงไปบางๆให้ทั่วดีเลยค่ะ น้ำมันขี้โลก็คือน้ำมัน ที่ใช้กะทิ ไปเคี่ยว จนเป็นน้ำมันแบบนี้นะคะ หรือจะเรียกง่ายๆก็คือน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ แต่เราต้องทำสดใหม่ถึงจะมีกลิ่นหอมอร่อยนะคะ ใครไม่ชอบไม่อยากทาน้ำมันขี้โลก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ เลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดทาน้ำมันขี้โลจะเพิ่มความ มันวาวเงาสวยแล้วก็หอมอร่อยสุดๆเลยละค่ะ พอทาน้ำมัน บางๆทั่วดีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งกันดูนะคะ วันนี้แพรวจะใช้ที่ตัดวุ้นแบบหยักแบบนี้นะคะ ในการตัดขนมชั้นของเราค่ะ โดยการตัดแบ่งครึ่ง ตรงกลางก่อนค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งอีกทีนึงค่ะ ใครไม่มีที่ตัดแบบหยักๆแบบนี้ก็ใช้ มีดเล็กๆคมๆกรีดเอาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อขนมชั้นของเรากันนะคะ สีชมพูสวยสุดๆเลยล่ะค่ะ เป็นชั้นสวยดีแบบนี้เลยนะคะ มีความเหนียวนุ่มเด้ง เป็นชั้นเท่าๆกันสวยดีแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ทำได้ 10 ชั้นถาด 10 คูณ 10 คูณ 3 พอดีเป๊ะเลยค่ะ ไม่เหลือทิ้งนะคะ หรือใครจะตัด เป็นชิ้น แบบนี้ก็ได้ จะสวยงามน่าซื้อน่าทานดีเหมือนกันนะคะ นี่ สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มเด้ง โดยที่ไม่ง้อแป้งเท้าเลยนะคะ ใครไม่มีแป้งเท้าใครขอมาแพรจัดให้แล้วนะคะ สีสันสวยงาม น่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ส่วนใครชอบสีอะไรก็ปรับแต่งได้ตามชอบเลยนะคะ เวลาจะขายให้เราเตรียมกล่องมาค่ะ แล้วก็นำขนมของเรา ก็จะได้ ขนมชั้นสีชมพู เป็นลายเป็นชั้นสวยดีแบบนี้เลยนะคะ กล่องนี้ขาย 50 บาท ยังไงก็ขายได้ขายดีมีกำไรค่ะ ขนมชั้นสีชมพูของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ ใครจะหั่นใส่กล่องขายแบบนี้ก็ได้น่าซื้อน่าทานดีเหมือนกันค่ะ หรือใครจะขายเป็นชิ้นแบบนี้ก็ได้ หั่นเล็กหั่นใหญ่มากน้อย หั่นไปตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อขนมชั้นของเรากันค่ะ เนื้อเหนียวนุ่มเด้ง โดยที่ไม่ง้อแป้งเท้าเลยนะคะ สูตรนี้หอมหวานมันสีสวยดีแบบนี้เลยค่ะ ขนมชั้นที่ดีต้องลอกได้ทุกชั้น ไม่ติดกันล่อนสวยดีแบบนี้นะคะ ตัวเนื้อขนมก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบหนับค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันนะคะ เนื้อขนมเหนียวนุ่มหนึบหนับ หอมกะทิอบควันเทียน หวานมันกำลังดีสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ